มีความสุขที่หลานกินอิ่ม นอนอุ่น ห่วงกลัวเขาเรียนไม่สูงมั่งจ้ะเพราะว่ายายก็แก่แล้วเหนื่อยแล้ว เงินหาได้ก็อย่างก็250ก็ยังจะไปโรงเรียนก็ป้าเขาให้ค่าผัก60แล้วกับข้าวอ่ะยายชวดกับยายนี่ บางทีก็ซื้อปลามา ก็ให้ชวดกินเนื้อเราก็กินหัวมัน
วันนี้ของยายวันเพ็ญต้องแบกภาระเลี้ยงดูหลานสาวเล็กๆ3คนที่พ่อแม่หย่าร้างกัน ทิ้งให้ยายวันเพ็ญดูแลตั้งแต่แบเบาะ หลายเดือนแล้วที่แม่ของเด็กๆไม่เคยส่งเงินมาเลย อีกทั้งยายวันเพ็ญยังต้องดูแลแม่อายุ 81 ปี
ครอบครัวนี้นะคะอยู่กันทั้งหมด 5 คนก็มีทวด 1 คน มียาย มีหลานอีก 3 นะคะ ก็คือเหมือนเขาจะลำบากขึ้นคือเด็กมันเริ่มโตขึ้นแล้วใช่ไหมคะการใช้จ่ายทุกอย่างมันก็จะมากขึ้น รายได้ก็เขารับจ้างมั่งแล้วก็ ยังมีที่ว่าเช่าที่เขาทำกินก็นิดหน่อยเองค่ะแล้วก็รายได้ส่วนมากก็จะมาจากผักเล็กๆน้อยๆเนี่ยค่ะ
แปลงผักเล็กๆแปลงนี้ที่เด็กๆช่วยกันปลูก ผลผลิตที่ได้น้องฟ้าพี่คนโต มีหน้าที่นำไปขายให้กับแม่ค้าในตลาด น้องฝ้ายมีหน้าที่รดน้ำและดูแลผัก ส่วนน้องฝนยังเล็กอยู่ พี่ๆก็ฝึกให้ช่วยรดน้ำผัก เงินที่ขายผักได้คือเงินที่นำมาใช้จ่ายภายในบ้าน วันหนึ่งขายผักได้ไม่เกิน 60 บาท แต่ก็ไม่มีผักขายทุกวัน
ก็ลำบากครับบางคืนบางทีเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องเรียกหาพวกผมไปช่วยกันเอาไปส่งโรงพยาบาลเงี้ยจะลำบากไม่มีคน ดูแลช่วยเหลือครับยายก็แก่ขึ้นลงทุกวันไปไม่ไหวแล้วครับถ้าไม่มีใครดูแลช่วยผมว่าคนคนเดียวคงไปไม่ไหว
ยายวันเพ็ญเป็นคนขยันรับจ้างทำงานทุกอย่าง แต่ทำเท่าไรก็ไม่เคยพอ จึงวอนขอความเมตตาจากผู้ใจบุญ ช่วยเหลือครอบครัวของยายวันเพ็ญด้วย บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ขอมอบทุนยังชีพเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาท พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ร่วมบริจาค 7,000 บาท และผู้มีจิตศรัทธา ร่วมบริจาค 1,500 บาท เพื่อเป็นทุนยังชีพให้กับครอบครัวยายวันเพ็ญต่อไป